ขอเชิญร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ งานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกสีมา ณ วัดเทพนิมิตร ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง งานระหว่างวันที่ 6 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2559 เริ่มงานวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พิธีตัดหวายลูกนิมิตวันที่ 15 กุมภาพันธ์ เวลา 9 นาฬิกา อย่าลืมและอย่าพลาด ตรุษจีนปี 59 ทำบุญสร้างกุศลกันให้เต็มที่ ในงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกสีมา ณ วัดเทพนิมิตร วัดเทพนิมิตรมีอุโบสถสวยงาม เชิญลอดซุ้มพญานาคสะเดาะเคราะห์เสริมบารมี และขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพลูกนิมิต มีดตัดหวายลูกนิมิตเล่มละ 2,999 บาท เป็นเจ้าภาพดอกไม้ ธูปเทียนทอง เจ้าภาพโรงทานรับไม่อั้น ติดต่อสอบถามร่วมงานบุญได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 086 152 1268
ทำบุญแล้วโอ้สบาย ทั้งหญิงชายขอเชิญชวน